สวัสดีครับ จากตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายการเปลี่ยนหรือว่า modify ตัวที่เป็น post configuration นะครับของเครื่องสามเครื่อง ซี เอ็น ซี สามแกนใน เอ็น เอ็กซ์ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำการทดสอบ เราก็ตั้งโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมตั้งโฟลเดอร์เป็น test ศูนย์หก แล้วก็ copy ตัวที่เป็น mill สาม asic ที่อยู่ในโฟลเดอร์ของ Post ที่มันลงโปรแกรม เอ็น เอ็กซ์ สองสองศูนย์หก Mac Resource Post Processor ที่ทำให้ดูในเวอร์ชันในครั้งนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน เอ็น เอ็กซ์ สองสองศูนย์หก นะครับ ก็เข้าไปเปิด เอ็น เอ็กซ์ สองสองศูนย์หก เปิดไฟล์ที่เป็น cam เป็น cam ตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวที่เราจะใช้ทดสอบไอตัว G-code ที่มันจะออกมา ทีนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้มันเห็นตัวที่เป็นไอคอน Post Configuration เราสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนในหัวข้อของ Role เราก็เลือกไปที่ Role Cam Advanced นะครับ คลิกโอเค ก็คลิกไปที่ Post Config มันก็จะเจอ Post Configuration นะครับ เราก็เลือก Post Configurator เสร็จแล้วก็กด Browse ไปที่ตัว test ศูนย์หก นะครับ test ศูนย์หก เลือกนามสกุลเปิดนามสกุลที่เป็น .psc เมื่อเราทำการเลือกหรือว่าเปิดนามสกุล ที่เป็น psc เนี่ย มันจะขึ้น error ว่า mill สาม asic custom pce เนี่ย มันยังเป็น read only นะครับ ก็เราอาจจะต้องไปปลดไอตัวหัวข้อไฟล์เนี่ยครับ ให้มันสามารถอ่านเขียนได้ มันถึงจะกดปุ่ม save ตรงนี้ได้นะครับ ก็เข้าไปในหัวข้อของ test ศูนย์หก นะครับ หาไฟล์ที่ชื่อว่า mill สาม asic custom pce pce มี สอง ตัวนะครับ เอาที่เป็น mill สาม asic custom pce ก็คลิกขวา property คลิก read only นะครับ ออก apply โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ทำการอลอง close แล้วก็ลองใช้ post config เปิดตัวที่เป็นไฟล์ mill สาม asic นะครับ ก็กด browse แล้วก็ไปเลือกตัวที่เป็น test ศูนย์หก mill สาม asic นะครับ ก็ปรากฏว่าหลังจากที่เราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถกด save ได้นะครับ ในเบื้องต้นไอคอนแรกที่อยากแนะนำนะครับ ก็คือเลือกไปที่ตัวที่เป็น debug แล้วก็เลือกเป็น show inspection tool นะครับ เป็น on นะครับ แล้วก็กด save นะครับ หลังจากที่เราทำการกด save เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราไป post cam ออกมา ตัวที่เราต้องการนะครับ เช่น ตัวงานตัว pocketing หรือตัวไหนก็ได้นะครับ ไฮไลท์แล้วก็กด ตัวที่เป็น Post Processor อะไรคือ Inspect Tool นะครับ Inspect Tool ก็คือการที่มันจะออกมาเป็น dialog หน้าแบบนี้นะครับ เป็น Inspect Tool เราจะสามารถไฮไลท์ได้ว่า ไอ้นี้อันนี้คือหัวโปรแกรมชื่อว่า Start Program นะครับ อันนี้ก็คือตัวโปรแกรมเนื้อโปรแกรมของตัว Pocket นะครับ อันนี้ก็คือตัวจบก็คือ เอ็ม สอง ก็คือตัว End of Program นะครับ เนื้อข้างในถ้าเกิดสมมุติเราไฮไลท์มันก็จะบอกเป็น Tool Change เป็น Main Zero นะครับ และ Rapid Move พวกนี้ก็คือเป็น Block Template นะครับ สมมุติถ้าเกิดเราจะแก้เปลี่ยนจาก เอ็ม สอง เป็น เอ็ม สามสิบ ก่อนแล้วกันนะครับ End of Program อย่างนี้เนี่ย เราคลิกเข้าไปที่ตัว definition file editor นะครับ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องการแก้ไข แต่ว่ามันขึ้นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่ได้ไปปลด mill สาม asic custom def นะ มันจะเป็น read only อยู่ เราก็ทำการเข้าไปใน mill สาม asic นะครับ เราก็เลือกหัวข้อ custom def ตรงนี้นะครับ property ก็ปลด read only ออก ครับ หลังจากที่ปลด read only ออก เราก็ทำการ ทดลองนะครับ ด้วยการเข้าไปใหม่ที่ end of program อย่างนี้นะครับ end of program คราวนี้มันก็จะไม่มี warning หรือมีคำเตือน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง warning คำเตือนเนี่ย ให้เราดูตรงด้านล่างว่ามันไปติด read only ตรงไหนนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราบอกว่าเราไม่เอา เอ็ม สอง เราจะเปลี่ยนเป็น เอ็ม สามสิบ นะครับ ในที่นี้เราก็ add M ขึ้นมาใหม่ ก็กดบวกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวที่เป็น M ครับ เลือกไปที่ M ก็ติ๊กแล้วก็เลือกให้มันออกเป็น เอ็ม สามสิบ ตัวนี้เราไม่เอา เราก็เลือกบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็ลบทิ้ง ก็กดโอเค ทีนี้เราก็มาลองดูผลของการที่เราทำนะครับ เราอาจจะทำการเซฟเอาไว้ แล้วก็ กด เลือกตัวที่เป็น post process post process นะครับ มันก็มาดูว่าอ่าบรรทัดสุดท้ายก็คือเปลี่ยนเป็น เอ็ม สามสิบ แล้วนะครับ ทีนี้ ยกตัวอย่างเช่นตอนขากลับเนี่ยอยากจะให้มันกลับเป็น จี เก้า หนึ่ง จี สอง แปด แซด ศูนย์ นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้อ จี เก้า หนึ่ง จี สอง แปด แซด ศูนย์ ได้ ด้วยการเข้าไปในหัวข้อของ motion setting additional motion หัวข้อของการกลับนะครับ หัวข้อของการกลับเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ return mode เปลี่ยนเป็น S U P A นะครับ มันก็จะมีบอกว่า return mode หมายถึงอะไรยังไงรายละเอียดอยู่ที่ไหนรายละเอียดนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น return End of program นะครับ เราก็บอกว่า end of program ให้กลับไปที่ Z นะครับ ก็เปลี่ยน สอง อันนะครับ return mode กับ end of program เป็น Z หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองโพสดู มันก็จะเกิดตัวที่เป็น จี เก้าหนึ่ง จี สองแปด ขึ้นมาไหม อ่า ก็จะเกิดตัว จี สองแปด จี เก้าหนึ่ง แซด ศูนย์ ขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเอา จี เก้าหนึ่ง ขึ้นก่อน ยกตัวอย่างนะครับ เราก็กดตัวที่เป็น def เราก็ไฮไลท์ตัว จี เก้าหนึ่ง ย้ายขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยครับ จี เก้าหนึ่ง จี สองแปด เราก็ทำการปิดแล้วก็ลองโพสต์ออกไปใหม่ ก็คือขั้นตอนมันจะวนๆไปอย่างนี้นะครับ จนกระทั่งเราได้ในสิ่งที่เราต้องการ เช่น จี เก้าหนึ่ง จี สองแปด แซด ศูนย์ แต่ว่าเวลาที่เราวนไปแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องอลองคำนวณดีๆว่าเรากดพลาดตรงไหนที่มันไม่ออกหรือเปล่านะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการแก้ ยกตัวอย่างถัดไปนะครับ ที ศูนย์ ศูนย์ กับ เอ็ม หก อยากให้มันกลายเป็นคนละบรรทัด ก็เลื่อนไปที่ตัวที่เป็น ที ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้นะครับ มันชื่อว่า Tool Change เนาะ เราก็เข้าไปในตัวที่เป็น def นะครับ ก็ Tool Change ในที่นี้เนี่ย เราก็ทำการกดบวกนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Tool Change สอง นะครับ Tool Change สอง เนี่ยก็คืออ่าผมลบไปหนึ่งบรรทัดแล้วกัน ก็คือเป็น เอ็ม ศูนย์ หก นะครับ ทีนี้ผมบอกว่าตัว Tool Change เมื่อกี้มันขึ้น Tool Change เนาะอ่ากดมาอีกทีแล้วกัน มันจะได้เด้ง เด้งไหม ไม่เด้ง ผมฟิลเตอร์เอาแล้วกัน Tool Change นะครับ ผมบอกว่าผม Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องการเป็นอ๋อโทษทีครับ กด Copy ผิดนะครับ ก็ Tool Change เลือกไฮไลท์แล้วกดบวกนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Tool Change หนึ่ง ครับ ทีนี้ไอตัว Tool Change หนึ่ง ผมก็คือจะเปลี่ยนเป็นไม่มี M นะครับ ก็คือมีแต่ T โอเค ทีนี้ผมเปลี่ยนโครงสร้างของไอตัวบล็อกเอาไว้แล้ว เราต้องการที่จะเอาเข้ามาใส่ Tool Change อยู่ที่ไหน เราอาจจะพิมพ์หาเอาก็ได้นะครับว่าแก้ไขเรื่อง Tool Change นะครับ มันก็จะมีเจออยู่ใน M Code แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในหัวข้อของ General Setting Tool Change ในหัวข้อของตัวที่เป็น Tool Change ที่เป็น Custom นะครับ ของ Auto Tool Change การเปลี่ยนหัวข้อตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังไปใช้หน้างานด้วยนะครับว่าสิ่งที่ config เนี่ยมันมันใช่กับที่เราต้องการหรือเปล่า ก็ Tool Change ในที่นี้เขา fix เอาไว้ว่าอยากจะให้มันขึ้นเป็นคนละบรรทัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น auto หรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ก็คือให้เป็น Tool Change หนึ่ง เมื่อกี้ก็คือชื่อเมื่อกี้เนี่ยนะครับ กับ Tool Change สอง ครับ อันนี้ก็คือ เหมือนกันนะครับ เราต้องการ edit ก็คือกลายเป็น tool change หนึ่ง แล้วก็ copy ลงมาเป็นอีกบรรทัด กลายเป็น tool change สอง ก็กดโอเคนะครับ ในที่นี้เราก็มาลองดูว่าไอตัวโพสที่ออกมาเนี่ย T กับ M T กับ M ออกมา ไหม โอ้ T กับ M เดี๋ยวนะครับ ในที่นี้ ผมขอกลับไป ดูหัวข้อของ Tool Change ก่อนว่า Tool Change มันยังเป็นอันเดิมนะครับ ผมแก้เปลี่ยนไม่เอา Tool Change หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือใช้เป็น Tool Change ธรรมดานี่แหละ แล้วก็ไปลบ M ครับ เอาแบบนี้แล้วกัน Tool Change ธรรมดาแล้วก็ นะครับ Tool Change ธรรมดา ตัวนี้ก็เป็น Tool Change ธรรมดา ครับ ขอไปดูชื่ออีกทีว่ามันชื่อ Tool ขีด Change เนาะ อ่า ทีนี้เราก็มาลอง อ่า ดูนะครับว่ามันออกมาเป็นคนละบรรทัดไหม อ่า มันก็จะออกมาเป็น ที ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อ๋อ แต่ว่าไอตัว M M M ที่ออกมาบรรทัดที่สองมันไม่ออกมานะครับ ก็เข้าไปแก้ตัวที่เป็น เอ่อ Tool Change สอง นะครับ ก็คือเปลี่ยน หัวข้อนี้เนี่ย สมมุติว่าอยากจะได้เป็น เอ็ม ศูนย์ หก เราก็กด add M นะครับ M ครับ ศูนย์หก นะครับ ก็ กดโอเค คราวนี้ลองใหม่นะครับ ลองเจนใหม่อีกครั้งหนึ่งดูว่า มันขึ้นไหม โอเค ก็ ลบประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะแก้ไขตัวหัวข้อพวกนี้ครับ เข้าไปได้ แต่ว่าในกรณีมันยังไม่ได้ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะครับ โอเค ที่เมื่อกี้ไม่ได้ก็คือเพราะว่ายังไม่ได้กดเซฟนะครับ ในหัวข้อตรงนี้ ถ้าเกิดเรากดเซฟนะครับ มันก็จะได้ออกมา ครับ ประมาณนี้นะครับ ที ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม หก โอเค ก็ขอบคุณนะครับ